สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2560 ครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา 14:15 น.ครับเวลาเดิมนะครับ คู่ที่1ครับเปิดหัวของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่17สาย C รอบที่2คู่นี้ผู้แพ้ตกรอบทันทีครับส่วนผู้ชนะนะครับจะไปยืนรอตัดกับผู้แพ้คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างครับชายชนะแฝงกองปราบพบทางด้านยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ครับเป็นมวยจากตัวสำรองขึ้นมาเสริมแทนพิกัด120 ปอนด์ครับคู่ที่2คู่ค้ำของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่17สาย C รอบที่2ผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายรอจับฉลากครับส่วนผู้แพ้รอตัดกับผู้ชนะคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างครับสุภาพน้อยสจเปียกอุทัยพบทางด้านเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ครับนักชกนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวครับพิกัด120 ปอนด์คู่ที่3รองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันนะครับรีเทิร์นแมตช์เป็นภาคที่3เป็นการพบกันระหว่างเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีครับจะต่อยที่พิกัด118 ปอนด์ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ครับให้ทางด้านหยกเพชรเกียรติวินัยครับหรือว่าหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตครับต่อยที่พิกัด119 ปอนด์เป็นคู่ที่3รองคู่เอกของรายการคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทครับของสนามมวยช่อง7สี122 ปอนด์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างครับขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับเป็นแชมป์อยู่พบทางด้านนะครับธนูทองเกียรติเจริญชัยมาชิงแชมป์ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์เป็นคู่ที่4เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของสนามมวยช่อง7สีนะครับ เป็นคู่เอกนำรายการนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่17สาย C รอบที่2ผู้แพ้ตกรอบทันทีครับส่วนผู้ชนะครับจะไปยืนรอตัดกับผู้แพ้คู่ที่2เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านชายชนะแป๋งกองปราบพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์นะครับเป็นมวยจากตัวสำรองขึ้นมาใช้สิทธิ์เสริมแทนครับเป็นคู่ที่1คู่เปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านชายชนะแป๋งกองปราบ เป็นมวยครับประเภทรูปร่างช่วงชกสูงยาวครับจังหวะเตะต่อย คล่องแคล่วนะครับอาวุธครบเครื่องหมัดศอกรุนแรงครับจังหวะเตะต่อยรุนแรง วงในไล่แขนขึ้นคอขวางหน้าค้ำแทงครับปั้มรัดมัดตีบูดุดันครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับแต่ดูว่าต่อยไฟล่าสุดเนี่ยดูว่าไม่ค่อยมีสภาพเท่าที่ควรนะครับ ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเพชรหักด่านดาบชุมม่วง30เมื่อวันที่16ธันวาคม 2559 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ชนะคะแนนปรีชาเล็กปอปิยะพลเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2559 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งสุดท้ายครับ แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 2 ให้กับเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านยอดพยัคฆ์พอจะเดินแพทย์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ จังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกปั้มตีรุนแรงครับหลักเหลี่ยมดี จังหวะเตะต่อยหนักแรงครับ อาวุธมวยครบเครื่องวงในมีไล่แขนครับ ขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตี เหนียวแน่นแข็งแรงครับ หลักเหลี่ยมตัวดีนะครับ จังหวะเตะต่อยรุนแรงอาวุธครบเครื่องหมัดศอกคมครับ ต้นๆเนี่ยอาวุธรุนแรงนะครับ เตะหนักต่อยแรง เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับ มีฮึดมีสู้ตลอด จากตัวสำรองนะครับ ขึ้นมาใช้สิทธิ์เสริมแทน ฟอร์มหลังมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับ ยกที่ 2 ให้กับขาวสนิทดากอนมวยไทยเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2559 ที่ลุมพินี แพ้คะแนนวันแมนปอประสิทธิ์เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2559 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งสุดท้ายมาโชว์ไว้นะครับ ด้วยการเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 เสือดำสิทธิ์หนุ่มน้อยเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยช่อง 7 สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 17 สายซีรอบที่ 2 ผู้ชนะครับจะผ่านเข้าไปยืนนะครับ เราจับฉลากในรอบ 8 คนสุดท้ายต่อไปนะครับ ส่วนผู้แพ้ รอตัดกับผู้ชนะครับ คู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านสุภาพน้อยสจเปียกอุทัย พบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์พิกัด 120 ปอนด์ครับ เป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 ครับ คู่ค้ำของรายการ มาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นทางด้านสุภาพน้อยสจเปียกอุทัยครับ เป็นมวยครับประเภทจังหวะเตะต่อยครับหมัดศอกรุนแรง หลักเหลี่ยมดีครับ เชิงชกฉลาดครับ ดักเตะดักแทงเก่งนะครับ อาวุธมวยครบเครื่อง จังหวะเตะต่อยรุนแรงครับ มีหมัดศอกเสริม ระยะประชิดหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับ วงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงครับ ดันแทงดันเสียบเก่ง ปั้มรัดมัดตีเหนียว หลักเหลี่ยมตัวดีครับ อาวุธมวยครบเครื่องครับ IQ สมองมวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับ แต่ว่าต้นๆต้องดูครับปะทะทีต่อทีโดนต่อโดนลูกหนักเป็นรอง ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนให้กับศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2560 ที่จังหวัดสุรินทร์ชนะคะแนนก้องไกลนอสงวนชัยเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยช่อง 7 สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ครับ นักชกจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวครับเป็นมวยประเภทจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกครับต้นๆมีวินาทีทองครับนับน็อกได้ครับบู๊สู้ดีครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวครับบู๊ดุดันแข็งแรงแข็งแกร่งครับต้นๆมีหมัดมีศอกเนี่ยอันตรายแต่ว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยเนี่ยเป็นรองนะครับต้นๆได้เปรียบลูกหนักครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่มีโอกาสลุ้นนับน็อกได้นะครับฟอร์มสดครับ ฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนนาตารีสิทธิ์วิรชาติเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2560 ที่จังหวัดชัยภูมิชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 4 ไม้เอกสิทธิ์กำนันใหญ่เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2560 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 ชัยชนะแป่งกองปราบเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับรองคู่เอกของรายการนะครับ return match กลับมาเป็นภาคที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านครับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีจะต่อยที่พิกัด 118 ปอนด์ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้คู่ปรับเก่า ก็เป็นทางด้านหยกเพชรเกียรติวินัยครับหรือว่าหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตจะต่อยที่พิกัด 119 ปอนด์ครับคู่นี้นะครับพบกันมา 2 ครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งแรกนะเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีพลิกนะครับพลิกราคาแพงเอาชนะคะแนนลงมาได้ นะครับมาเจอกันไฟที่ 2 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนลงมาขาดลอยกลับมาภาคที่ 3 ครับกลับมาที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับมาต่อเวทน้ำหนักให้นะครับ1 ปอนด์รักใครชอบใครรอลุ้นรอเชียร์ครับพบกันเป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกของรายการครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีครับ เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับเตะต่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมดีครับเชิงชกฉลาดจังหวะเตะต่อยอาวุธรุนแรงครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมเชิงชกสมองไอคิวมวยฉลาดครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงครับปั้มรัดมัดตี นะครับเหนียวแน่นแข็งแรงครับเตะต่อยรุนแรง มีหมัดศอกเสริมระยะประชิดครับหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยนี่ดีนะครับ ช่วงหลังๆนี่ถือว่าฟอร์มนี่ก็ดาวลงมาพอสมควร 3-4 ไฟต์นี่ยัง ไม่ชนะนะครับหลังจากที่ทำฟอร์มดี มาช่วงหลังๆก็ลงมาสะดุดนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้ขออภัยครับฟอร์มหลังก็มีเสมอกับทางด้านจอมโหดอีมิเนนแอร์เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนให้กับจอมโหดอีมีเน้นแอร์เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับ แพ้คะแนนให้กับตีโต้หอยหวานโภชนาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านหยกเพชรเกียรติวินัยครับหรือว่าหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตครับ เป็นมวยประเภทครับเก๋าเกมบูดุดันครับบูสู้ดีครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงหมัดศอก อันตรายนะครับต้นๆนี่เตะหนักต่อยแรงครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งพบกันมา2ไฟต์นี่นะครับล่าสุดที่พบกันมานี่ก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านคู่ชกมา วันนี้ได้เปรียบเวทน้ำหนัก1 ปอนด์นะครับแต่ว่าอยู่ที่สภาพร่างกายว่าจะมาดีแค่ไหนนะครับเป็นมวยเก๋าเกมอะเตะต่อยรุนแรงครับอาวุธมวยครบเครื่องหลักเหลี่ยมดี หัวจิตหัวใจหายห่วงครับบูสู้ดีครับปอดใหญ่ปลายแรงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ที่สภาพร่างกายฟอร์มหลังสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นเหมือนกันนะครับแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์เจ๋งปอพินาพัฒน์เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2559 ครับที่เวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนให้กับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีครับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2559 ที่เวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับก็แพ้คะแนนให้กับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2559 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ122 ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับเป็นแชมป์พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านธนูทองเกียรติเจริญชัยมาชิงแชมป์นะครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับเป็นแชมป์อยู่นะครับเป็นการป้องกันแชมป์เป็นมวยครับประเภทจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายรุนแรงครับ ต้นๆในอาวุธรุนแรงหนักหน่วงครับ เป็นมวยที่ คลาสสิกนะครับออกแข้งออกข้างได้เก่งนะครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายในหนักหน่วงรุนแรงเตะแล้วพับเตะแล้วขาไว้นี่ถือว่าทำได้ดีทำได้เก่งหมัดศอกอันตรายหลักเหลี่ยมดีครับ เชิงชกฉลาดวงในมีไล่แขนขวางหน้านะครับค้ำดันแทงดันเสียบนะครับไม่แลกไม่ปะทะครับจังหวะฝีมือดีเตะต่อยซ้ายรุนแรงครับมีศอกสลับระยะประชิดนะครับ หลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีนะครับถือว่าร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ฟอร์มหลังมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 5 บิ๊กแบงค์เชลโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2559 ที่ช่อง7สี แพ้คะแนนให้กับพลกิจต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2560 ที่สนามมวยช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนยอดศิลาแฟร์เท็กซ์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านธนูทองเกียรติเจริญชัยนะครับมาชิงแชมป์ ก็ถือว่ากลับมาภาคใหม่นะครับฟอร์ม 2-3 ไฟก็ถือว่าทำไว้สวยงามเป็นมวยประเภทครับรูปร่างดีจังหวะฝีมือเตะต่อยรุนแรงนะครับหมัดศอกอันตรายครบเครื่องครับอาวุธมวยครบเครื่องอ่ะจังหวะเตะหนักต่อยแรง ฝีมือดีครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบนะครับมีฮึดมีสู้นะครับตลอดบู๊ดุดันอ่ะ จังหวะเตะหนักต่อยแรงครับอาวุธมวยครบเครื่องหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับกลับมาภาคใหม่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้นะครับ 2-3 ไฟก็ถือว่าโชว์ไว้สวยงามเข้าตานะครับฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนให้กับวราวุธครับเอ็มยูเดนเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2560 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนเพชรนิรันดาบดันสามระคามเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2560 ที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนกุมารทองจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ